มัน
ชัดชา ไม่ต้องรำ
ลมเอ้ยลมพาฝนมา ลมเอ้ยลมพาฝนมา ฝนตกสุยสุยอยากจะคุยกับเทวดาลมเอ้ยลมพาฝนมา
เฮ้ย
ลมเอ้ยลม
ชัดชา
พาฝนมา ฝนตกสุยสุยอยากจะคุยกับเทวดาอ้าวลมเอ้ยลมพาฝนมา
ไอ้ยา
ลมเอ้ยลมพาฝนมา ฝนตกสุยสุยอยากจะคุยกับเทวดาสงสารผู้ว่าคนเขาด่าส่องแดด
มิได้เป็นต้นเหตุแต่ถูกกล่าวหา
น้ำท่วมที่ไรใครใครก็บ่น
แต่ท่านก็ทนให้คนนินทา
กรุงเทพนี้สร้างตั้งหลายร้อยปี
แต่เมื่อก่อนนี้ไม่มีปัญหา
เขามีลำคลองไว้รองน้ำฝน
ช่วยระบายน้ำล้นลงเจ้าพระยา
คันคลองถูกโทมเลนตมตันเต
พิอฝนหล่นคลื่นท่วมถึงครึ่งขา
น รถติดเป็นตับตับเครื่องดับก็สนิท
ฝนตกว่ารถติด กันนะอื้อซา
ส่งสารโซสาวแต่งหน้าสวย
ฝนตกก็สวยสวยความสวยก็ซาซา
สาวน้อยร้อยช่างต้องมานั่งหน้าบ
พอูฝนตกไม่หยุดว่าคิ้วหลุดเหลือแต่ตา
ด อ้าวลมเอ้ยลม
ลมเอ้ยลมชัดชา
ลมฝนมา
เฮ้ย
ลมเอ้ยลมพาฝนมา ฝนตกสวยสวยอยากจะคุยกับเทวดาเฮ้ย
เฮ้ยลม
ลมเอ้ยลม
อ้า
พาฝนมา ลมเอ้ยลมพาฝนมา ฝนตกสวยสวยอยากจะคุยกับเทวดา
เอ้ยเออ
หยุด
อะไรกัน
หยุด ฝนตกรถติดท่านคิดขุดคลอง
ก็มาท่านคล่องเก่งกล้า
นักโทษล้างท่อก็พอแบ่งเบา
ขยะเน่าเน่าไม่ค่อยแน่นหนา
แต่ว่ารถยังติดนะท่านคิดเห็นควร
จะสร้างทางด่วนก็ยังมีคนด่า
ว่ามีคนคอยรั้ง ว่ายังไม่พร้อม
เพราะสะพานไปคร่อมนะเอาคลองประปา
เกรงสารตะกัวจะรั่วจะไหล
เป็นพิษเป็นภัยต่อประชา
ต่างคนต่างดีต่างก็มีเหตุผล
ว่าต่างคิดนะต่างคนนะจะแก้ปัญหา
โอ้โห
ปัญหา
ต่างคิดต่างคนแล้วว่าจะแก้ปัญหาต่างเป็น
ปัญหา
ถ้าหากว่าเป็นขวัญจิตแล้วแม่จะคิดอย่างไร
โอ้สบายสบายคิดออกไปอยู่ป่า
ถุย นึกว่าจะแก้ปัญหายังไงปะโถเอ้ย
ว่า ไม่แก้หรอกแก้งานรถก็มากขึ้นไอ้ถนนก็มีเท่าเก่าเท่านั้นแหละ
ก็นานนะสิ
ใครจะไปแก้หวัดไหวซื้อกันจริงไม่มีแค่เงินดาวก็ซื้อแล้ว
ถ้าเป็นควันจิตละแม่จะคิดอย่างไร
สบายสบายจะออกไปอยู่ป่า
ไปอยู่ป่าก็น่าจะดี
แต่ว่าบางทีอาจมีปัญหา
ว่าปัญหาอะไรบอกไปควันจิต
ก็ป่าเขาปิดทุกทิศแล้วนะ
จริงไว้เนาะ
แล้วจะไปอยู่ป่าไหน
ป่า
คุณรู้หรือไม่ว่า ปัญหาความยากจนไม่ใช่ปัญหาที่ใครบางคนตกรถไฟ หรือขึ้นรถไฟขบวนพัฒนาไม่ทัน แต่เกิดจากการเข้าไม่ถึงทรัพยากรที่จำเป็นในการดำรงชีวิต คนรวย 10% ครอบครองที่ดิน 90% ของประเทศ ในจำนวนนั้นที่ดินถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ถึง 48 ล้านไร่ ในขณะที่เกษตรกร 60% ของประเทศ มีที่ดินทำกินไม่เพียงพอ นี่เป็นเพราะอะไร สาเหตุหลักคือ ไม่มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างดีพอ อีกทั้งเรามีกฎหมายภาษีที่ดินที่ไม่ก้าวหน้า รวมทั้งปัญหาในข้อกฎหมายบางฉบับ เช่น กฎหมายครอบครองปรปักษ์ กฎหมายการเช่าที่ดิน ซึ่งมีผลทำให้เจ้าของที่ดินไม่ปล่อยที่ดินให้เช่า เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก พื้นที่ในจังหวัดรอบกรุงเทพมหานคร มักจะต้องกลายเป็นที่รองรับน้ำท่วมแทนกรุงเทพ ซึ่งเกิดจากการจงใจปล่อยให้น้ำท่วม เพื่อป้องกันเมืองไข่แดงของประเทศไทย ซึ่งพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมก็มักจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านที่ไม่มีอำนาจต่อรองใดๆ ขณะที่การสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างต้องสูญเสียวิถีชีวิตที่มีมาแต่เดิมไป ส่วนภาคอุตสาหกรรมที่ถือเป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ ใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยมากกว่าผู้อยู่อาศัยถึง 96 เท่า แต่กลับจ่ายค่าไฟต่อหน่วยถูกกว่าถึง 38% และไฟฟ้ากว่า27%หรือ 1 ใน 4 ของประเทศ ถูกใช้โดยคนเพียง 5 จังหวัดเท่านั้น ในการพัฒนาประเทศนั้น ภาครัฐมักจะรับฟังกลุ่มทุนภาคอุตสาหกรรมมากกว่าเสียงของประชาชนในพื้นที่ มองแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจมากกว่าคุณภาพชีวิตของคน ชาวบ้านในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดร้อยละ 16 มีสารเบนซินตกค้างในร่างกาย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ในอนาคต เพื่อแลกกับเศรษฐกิจของประเทศ ความเจริญของประเทศที่อยู่กับคนรวยจำนวนไม่เท่าไหร่ มาพร้อมกับความเสียสละของคนชนชั้นล่างจำนวนมหาศาล หากเป็นคุณจะยอมเป็นผู้เสียสละกับเรื่องเหล่านี้หรือไม่ การพัฒนาควรจะมาพร้อมกับความเท่าเทียม และความยุติธรรมของคนทุกระดับ เพื่อให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน